สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันยามดึกยามดื่นเนาะครับเนาะ เฮามาเก็บผักบุ้งกันครับนี่ ผักบุ้งปลอดสาร มีแมงกินเด้อพี่น้อง ออเดอร์เข้าครับ เฮาต้องเก็บขายครับนี่ หลกถอนแล้วนะครับนี่ 10 บาทครับ กำ 10 บาท กำใหญ่กำงามเลยพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปซีเรียสในเรื่องที่ว่าจะได้กำไรขาดทุนเนาะพี่น้อง เฮาก็เก็บขายเลยครับ ผักเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ถอนเลย นี่ครับ ถอนถึงรากจังซี่แหละครับ นี่ นี่ครับ นี่ เฮาก็จั่งมาลิขอออกจังซี่ครับ นี่ ก็มาเอาออกนี่ นี่ ก็ให้ต้นเขาโล่งๆ จังซี่ครับ เก็บถอนขึ้นไว้ก่อนนะครับ ได้ค่อยลิขอเทื่อเดียว ออเดอร์เข้าครับ ยามดึกๆ ดื่นๆ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ 3 ทุ่มเขาสิมาเอา นี่ครับ เก็บให้เขาครับ ถุงหนึ่งมี 6 กำนะครับเนาะ 6 กำ 50 บาท นี่ครับ เก็บเลยครับนี่ ถอนขึ้น ถอนขึ้นเลยครับ เบิ่งเอาต้นใหญ่ๆ มันครับ ผักบุ้งต้นนี้กำลังลงได้ 2 อาทิตย์ครับนี่ 2 อาทิตย์ ยังใหญ่บ่เต็มที่ครับ 2 อาทิตย์ก็พอได้เก็บแล้วครับ 2 อาทิตย์ เดือนหนึ่งก็เริ่มแก่แน่ละ แต่จะปล่อยให้เขาถึงเดือนเขาก็เริ่มแก่แน่ละครับ นี่ครับนี่ เลือกเอาจังซี่ละครับนี่ นี่ เลือกเอา ถอนเอาเลยนี่ นี่ครับ เลือกเอา ก็มีบ่หลายครับ จำหน่ายออกไปเรื่อยๆ พี่น้อง หาเงินใช้ พอได้กินได้ใช้ครับ ทำการเกษตรจังซี่ นี่นะครับ นี่พอได้กินได้ใช้เฮา นี่แหละครับ ถอนผักเฮางามๆ ครับ กำลังงามเลยพี่น้อง สุดยอดมากครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ